ผมบอกให้มันดีๆ ไม่ได้ แต่ผมยออิดนะจ๊ะเด้อ พรือเจ้าภาพก็ใจมันดี มันปิดตูติด ทุบผมกับดูกงัวแค่ตาย ไม่เอาแล้วนี่ผมทำไรรวมกับไอ้เปี๊ยก นุ้ย อ๋อ อย่างนั้นนี่พูนแก้ว ครับ แล้วขาดทุนเลยตาย ขาดทุนเลยเปี๊ยกนี่ บ้าเลยนี่ นี่ไปไหนก็สร้างความเดือดร้อน หันวันก่อนตามหลาหน้าวัดเนี่ย อาจารย์เนี่ยเต็มหนัง ซอยลูกหมูรถบัสนี่เตี้ยได้
ทำไมนี่พูนแก้ว
มันไปโบกรถแล้วมันไม่ไป เอาแล้วมึงไปโบกไซอะนายเปี๊ยก รถก็ไม่ไป แล้ววันก่อนมันหล่อคอมาถามผมก่อนล่ะ ถามว่าพรือ หล่อคอมาถามว่าไปไหมครับ ไปไหมครับ ว่าไม่ได้ไป ถึงวันหลังผมเห็นมันมาแล้วก็กลัวมันที่เสียเวลา มึงทำพรือ ก็กูโบกรถแล้วก็ขึ้นไปบอก บอกว่าพรือ บอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปแหละ ชาติเปรต ว่างเหลือบุหนุ่มถีบลงมา ไม่ใช่ถีบ มันผลักกูดอก ผลักพรือเว้นรอยเกือกอยู่หน้าอก
มันผลักกับตีน
ไอ้อันแหละถีบ แหม มันผลักกับตีน บ้าไอ้ตายบ้าเลยเปี๊ยกนี่ เหนื่อย เนี่ยไปตื้มน้องที่อุบลเลย
จ้ะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์จ๊ะ
พันพรือลูก
วันนี้ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรบ้าง
กันนี้ลูกพ่อมีเรื่องสำคัญ และจะบอกว่าทิพย์อุบลเธอเรียนจบวิชาความรู้แล้ว ทีนี้วันนี้พ่อจะเล่าประวัติความเป็นมาของทิพย์อุบลให้เธอได้ทราบ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนและทำไมถึงมาอยู่ในวัดของพ่อ
หนูเป็นใครเดี๋ยวจ๊ะท่านอาจารย์
ตั้งใจฟังลูกนะ เธอนี่ไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อชาติที่แล้วหรืออดีตชาติ เธอนี่เป็นนางฟ้าที่อยู่บนสรวงสวรรค์
หกถึงวันแล้ว
อ้าว เฮ้ย นางเล่นหนังได้เปี๊ยก
หนูนี่เป็นนางฟ้าที่อยู่บนสรวงสวรรค์
ถูกต้องลูก สาเหตุที่เธอได้มาเกิดอย่างลูกมนุษย์ก็เนื่องจากว่าเธอทำผิดกฎของสรวงสวรรค์ เธอลักลอบได้เสียกับเทพบุตร ทีนี้องค์อมินทราธิราชจับได้ก็เลยสาปให้เธอมาเกิดอย่างลูกมนุษย์ ให้เธอมาเกิดเพื่อชดใช้กรรม ทีนี้วันนี้พ่อจะให้ทิพย์อุบลเดินทาง เพื่อไปแก้ไขในปัญหาชีวิต
เป็นยังไงเดี๋ยวจ๊ะท่านอาจารย์
ให้เธอเดินทางไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้รอดพ้นจากความตายลูก
ให้หนูไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตาย
ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเหมือนว่าเธอช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตายได้ถึงสามครั้ง เธอก็สามารถที่จะกลับไปจุติยังสรวงสวรรค์ได้เช่นเดิม แต่เธอจำไว้ลูกนะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่เธอช่วยเหลือรอดพ้นจากความตายได้เป็นคนแรก ผู้ชายคนแรกที่เธอช่วยเหลือ ผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ลูก
ผู้ชายคนแรกที่หนูช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความตาย คนนั้นคือเนื้อคู่ของลูก
ถูกต้องแล้วลูก
แล้วมีผล
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยลูก คนไหนที่เธอช่วยพ้นจากความตายได้ คนนั้นคือเนื้อคู่
โอ๊ย เจ็บในพุง โอ๊ย โอ๊ย เจ็บในพุง โอ๊ย โอ๊ย พี่เปี๊ยกเป็นยังไงบ้างพี่เปี๊ยก โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บในพุง โอ๊ย โอ๊ย อาจารย์ครับ ตะก้อยแคลงครับ แสดงว่ามันถึงเกณฑ์ตาย พันพรือเปี๊ยก
จะได้อย่างจัวแล้ว
เออ